ครับสวัสดีครับ ช่องเชฟต๋อมพาทำกินวันนี้จะพามาทำเมนู แนว western นะครับสปาเกตตี้นะครับของอิตาเลียนนะครับเป็น Seafood Spaghetti Marinara ครับซอสมะเขือเทศนะครับมารินาร่า ส่วนประกอบก็จะมี มีไวน์มีน้ำมันมะกอกมี tomato paste เกลือ แล้วก็วิปปิ้งครีม เนย melt แล้วก็ ใบ bay leaf parsley chop oregano แล้วก็ใบโหระพา ก็มีชีสวันนี้จะเอาชีส พาร์เมซานตัวหนึ่งแล้วก็เชดด้าตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะมาทำ garlic bread ก็มีกระเทียมมีหอมใหญ่ หอมขาวนะครับเส้นสปาเกตตี้นะครับสปาเกตตี้แล้วก็มีซีฟู้ดซีฟู้ดจะมี กุ้งกับปลาหมึกให้นะครับวันนี้มีน้ำสต๊อกนะครับ ทีนี้มาดูการทำ แล้วก็จะมีมะเขือเทศเป็นซอสพื้นมารินาร่านะครับมาดูการทำซอสมารินาร่ากันนะครับ เทลงนะครับต้มน้ำให้ร้อนๆเลยนะครับ มะเขือเทศลง มะเขือเทศนี่ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำจำนวนเยอะจำนวนน้อยแล้วแต่เราครับ ถ้าทำกินก็กิโลหนึ่งนี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วครับ ตอนต้มน้ำเดือดๆน้ำก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ เหมือนกับลวกนั่นแหละครับต้มแบบลวก แล้วเราจะเอาผิวเขาออก น้ำเราก็ใส่น้ำแข็งรอเลยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ต้มสปาเกตตี้นี่ใช้เวลาอยู่ที่แปดนาทีนะครับเส้นสปาเกตตี้นะครับ ก็ใส่ น้ำให้ร้อนเดือดร้อนแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ มีความแป้นๆแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็เซตเวลาไว้ที่แปดนาทีนะครับ ปิดฝาก็ได้นะครับ ขั้นตอนการเตรียมมะเขือเทศก็คือลวกเสร็จแล้วก็เราเราก็มาเอาเปลือกเขาออกนะครับเม็ดเขาด้วยนะครับ ก็คือเอาน้ำเย็นแช่แล้วก็เราก็ยีเขาในในน้ำเย็นเลยนะครับ เอาเม็ดเขาออกนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับเม็ดเขาออกให้เกลี้ยงได้เลยยิ่งดีนะลักษณะประมาณนี้นะครับ ออกไปออกเลยนะครับ มากจะ chop เอานะครับจะไม่ค่อยปั่นมันจะถ้าปั่นมันจะละเอียดเกินไปความสวยงามมันจะไม่มีวิธี การ chop หอมผมจะ ทำให้ดูนิดนึงนะครับเผื่อคนไหนยังไม่ถนัดหรือว่ายังไม่มีความชำนาญ เราผ่าหอมทั้งลูกเสร็จแล้วก็ เราก็เอามีดเฉือนลงไปมีดคมๆหน่อยนะครับเฉือนลงไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็เล่น อย่างนี้นะฮะ มันจะเร็วและจะง่าย จะเป็นหลักการการเตรียมของ การ prepare ฝรั่งเขาว่า prepare ถ้าเราถนัดก็จะใช้ความเร็วได้มือเราก็จะไม่โดน จะมีวิธีกั้นอยู่ครับ วิธีกั้นวิธีวางมือของมันอยู่ การทำอาหาร ครับ กระเทียมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจะปั่นก็ได้กระเทียมกระเทียมว่ายังปั่นได้เลยครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่เยอะก็เราจะ ผมจะก็จะชอบรวมไปเลย ครับก็จะประมาณนี้ครับชอบกระเทียมชอบหอม ถ้วยเล็กๆแล้วก็ วิธีแล้วก็ตะล่อมเข้างี้ลงจะไม่มีหกเลยนะฮะ ทำงานก็จะง่าย นะมะเขือเทศเราเอาเอาผิวเขาออกเอาเมล็ดเขาออกเราก็ปั่นแล้วนะครับ ปั่นประมาณสักแปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงกับละเอียดยิบเอาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ แค่นี้พอ อ่าประมาณนี้แหละครับพอดีเลยครับ เส้นนี้เราต้มครบแปดนาทีแล้วเราเช็คเรียบร้อยแล้วก็ ให้มันอยู่ในลักษณะ al dente นะครับ al dente หมายความว่าสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องให้เขาสุก ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีความกรุบๆของเส้นอยู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีเช็ค เส้น al dente ก็คือง่ายๆครับเอาแบบ อันนี้ก็คือ อ่าลักษณะเส้นเขาจะเกาะถ้าเราโยนใส่ วัสดุหรืออะไรที่จานหรือว่าอะไรก็ได้อันนี้ก็คือเส้นเขาจะเกาะเกาะกันนี่คือหมายความว่านี่คือ al dente ตอนนี้เราทิ้งไปเลยนะครับสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ คือเส้นโยนไปแล้วเขาจะเขาจะมีการติดกับ กับพื้นผิวที่เราที่เรา ที่เราอ่า ที่เขาสัมผัสเขาจะประมาณนี้ทีนี้เราก็ใส่น้ำมัน olive oil ไปเลยนะครับ น้ำมัน olive oil คลุกไว้เลยเพื่อไม่ให้เขาติดกัน ลักษณะประมาณนี้การเตรียมเส้น หรือว่าถ้าทำเยอะอาจจะผึ่งลมให้เขาแห้ง ถ้าท่านน้อยก็ใส่ olive oil ไปเลยนะครับ อาจจะมีเนยนิดหน่อยนะครับแต่งไปเลยนะครับอาหารฝรั่ง เนย olive oil อาหารอิตาเลียนคือเนย olive oil นะครับ จะประมาณนี้นะครับการเตรียมเส้น คือการทำ garlic bread นะครับเป็นอ่าไซส์จานของเขา ก็มีกระเทียม chop หรือปั่นก็ได้ครับตัวนี้ ถ้าเป็น garlic bread สามารถปั่นได้เลยนะครับ แล้วก็พาสลีย์พาสลีย์บ้านบ้านเขาจะดีครับนี่บ้านบ้านบ้านเขาค่อนข้างหายากผมเอาพาสลีย์เรา แล้วก็โอริกาโนเป็นอาหารอิตาเลียนโดยตรงเลยโอริกาโนก็ใส่ไป อ่าประมาณนี้นะครับใส่ไป อันนี้ผมจะเอาไว้ใส่ซีฟู้ดด้วยนิดนึง วันนั้นเราก็เขาคลุกเคล้าให้เข้าเข้ากัน เข้าให้เข้ากันดี ทำการ เอามาทากับขนมปังเราครับ ขนมปังที่เราเตรียมไว้เนี่ย ผมจะทำเป็นสอง step นะครับ step แรกคือ garlic bread ทีนี้ก็จะทำเป็นอีกหน้าหนึ่งก็คือเติมชีสให้ดูนะครับ พวกอเมริกันส่วนมากเขาจะชอบกินชีสเยอะ อาจจะเป็นแนวกึ่งๆออกมาทางอเมริกันนิดนึงนะครับวันนี้ที่ทำ ครับ ทาสองหน้าเลยก็ได้นะครับ หน้าที่สองก็บางๆไปเลยก็ได้ จะได้อร่อย เวลาแล้วก็จะหอม ถ้ามีปาปริก้าก็ใส่ได้นะครับปาปริก้าบางสูตรใส่ปาปริก้าด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ garlic bread เราก็อบไฟประมาณไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีหรอกครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับไฟร้อยแปดสิบนะครับ คอยเช็คเอาเอาแค่สีเหลืองให้ก็กรอบก็พอแล้วครับ เซตไว้ที่ห้านาทีก่อนก็ได้ครับ ทีนี้ก็กลับหน้าเขาอีกถ้าถ้าเขาได้ที่หน้าแรกเราก็กลับหน้าเขา เพื่อให้เขามีความกรอบทั้งสองหน้านะครับการอบ garlic bread เตรียมไปเลยนะครับ ถ้าร้อนใส่ olive oil เสร็จ เราก็ใส่หอมกระเทียม แล้วก็ผัดให้เขาหอมไปเลยนะครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับตอนแรกๆเพื่อให้เกิดความหอม ถ้าเป็นกระทะในโรงหน้าเตาในโรงแรมหน้าเตาเขาจะกว้างเวลาผัดของเวลา ใช้ไฟใช้ flame ไวน์มันจะเกิดไฟได้ครับทีนี้หน้าเตามันค่อนข้างเล็ก มันไม่ค่อยมีเสน่ห์ในการคลุกอาหารถ้าเป็นหน้าเตากว้างๆแก๊สมันกระจายเนี่ยเวลาเราทำอาหารไฟเขาจะแลบ จะเกิดประกายไฟมีการเผาไหม้เกิดกลิ่นหอมของอาหารง่ายครับแบบนั้น ไฟเบลิฟใส่ไปเลยนะครับ นะครับเฟรมไวน์หน่อยนะครับไวน์ขาวนะครับ ถ้าเป็นอาหารประเภท ทำซอสมะเขือเทศนี่อาจจะใช้ไวน์ขาวนะครับ นี่จะเป็นปลาซีฟู้ดเนี่ยทางอาหารเขาจะเป็นไวน์ขาว ถ้าอย่างเป็นเนื้อเนี่ยใช้ไวน์แดงได้ครับ แต่ว่านี่คือ basic ของเขาตัวนี้คือใช้ไวน์ขาวแล้วก็เคี่ยวให้ไวน์เขาระเหยออกไปนิดนึงนะครับ เพื่อลดความเปรี้ยวไวน์บางตัวจะมีความเปรี้ยวนะครับกลิ่นของเขาอาจจะแรงไปนิดนึง แต่คุณสมบัติของไวน์ยังไงแอลกอฮอล์เขาก็ต่ำครับค่อนข้างต่ำ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แถวนี้นะครับไวน์ ไวน์ cooking ไวน์ cooking ก็คือไวน์เกรดอยู่ระดับเกรดสามเกรดสองนะฮะ ไม่เหมือนไวน์ที่เขาเอามาดื่ม พอไวน์งวดแล้วก็ตามด้วย ซอสมะเขือเอ่อมะเขือเทศ chop ที่เรา chop ไปแล้วนะครับใส่ไปเลยนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้การทำแล้วก็ลดต้นทุนอาหารนะครับ ถ้าท่านชอบทานอาหารแนว western หรือยุโรปประมาณนี้ครับ อเมริกาประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะทำกินเองได้ สามารถที่จะแพ็คใส่ตู้ฟิตได้นะครับ แบบนี้นะ ทำได้ สักหนึ่งกิโลนี่ก็กินได้หลายหลายครั้งอยู่ครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเติม tomato paste tomato paste คืออะไรรู้ไหมครับ tomato paste ก็คือ tomato ที่เรา ที่เราไปปั่นทั้งเนื้อทั้งลูกเขาหน่อยล้างให้สะอาดไปปั่นทั้งเนื้อทั้งลูกเขาทั้งผิวเขานะครับ ให้มีความเข้มข้นสูง เขาเรียกว่า tomato paste ใส่ลงไปนิดนึงครับเขาจะมีความเปรี้ยวนะครับตัวนี้ ใส่เพื่อให้เกิดสีอาหารให้เร็วขึ้น เพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสีให้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับเมื่อกี้ใน recipe guideline ผมลืมลืมลืม ลืมให้ใน guideline แต่ว่าเวลาดูแล้วทำใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทย อันนี้ถ้าถ้าเป็น basic เราก็จะเพิ่งใส่เยอะนะครับ เมื่อเรามาปรุงอาหาร หรือทำเป็นพาสต้าในขั้นตอนที่สองแล้วค่อยมาเติมของพวกนี้หนักๆหน่อย ให้เขามีรสชาติขึ้นมา สำหรับเมนูนี้มันก็จะมี step step สองให้ให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้เป็น step แรกก็คือเป็น marinara ล้วนๆนะครับ เติมน้ำสต๊อกไก่หรือเออสต๊อกไก่ครับเป็นอาหารฝรั่งจะเป็นสต๊อกไก่เยอะกว่าสต๊อกหมู สต๊อกไก่แบบเข้มข้นยิ่งดีนะครับ ใส่ไปเลยครับ ทีนี้เราก็ งวดครับ reduce เขา คือการตุ๋นตุ๋นไฟอ่อนๆไปสัก จนเขาได้ที่มีรสชาติแล้วก็เข้าเนื้อเข้าอะไรประมาณหนึ่งชั่วโมงก็อย่างน้อยครับ ตุ๋นไป แต่นี่ผมจะตัดเวลาลงให้ดู แต่ถ้าเราทำจริงๆ เป็นร้านอาหารหรือเราทำขายทำให้กินเราก็ อาจจะตุ๋นไว้ประมาณไฟอ่อนๆสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ครับ เราเคี่ยวเราชิมเราแต่งรสได้ที่เราก็จะเอาสต๊อกเอาเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ถ้าเขาเย็นเราสามารถที่จะแพ็คใส่ตู้ฟิตได้นะครับ ของพวกนี้ ถ้าจะทำกินให้หมดเร็วภายในนี้สามวันห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่ง เราก็ control เราเองนะครับ พยายามให้มีความเย็นรักษาความเย็น เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรต่างๆเขาอาจจะเสียได้ เราก็พยายามเก็บในรักษาความเย็น นี้เราก็จะ อันนี้เก็บไว้นะครับ สามารถที่จะแบ่งไปทำ เป็นซอสอ่าโบโลเนสได้นะครับ มันจะมีวิธีเดี๋ยวว่าอ่า step ต่อไปหรือ content ต่อไปผมจะทำให้ดูครับ อ่าโบโลเนสหรือว่าซอสเนื้อสปาเกตตี้ก็จะทำให้ดูอยู่ครับเร็วๆนี่ครับเป็นโปรแกรมต่อไป อ่าขั้นตอนต่อไปของเมนูนี้ก็คือการผัดซีฟู้ดนะครับคราวนี้ อ่าผัดซีฟู้ด กระทะก็ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับเติมน้ำมัน olive oil ไปเลยนะครับ olive oil กระเทียมหอมชอบที่เราแบ่งไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความหอม ไอ้นี่ซอฟซอฟมีกลิ่นความหอมก็พอนะครับไม่ถึงออกบาวนะครับ แต่เป็นอาหารแนวของฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ออกบาวเขาเอาแค่ซอฟให้หอมพอ พอซอฟพอหอมแล้วก็เติม กุ้งกับปลาหมึกนะครับ อันนี้ล้างเรียบร้อยครับล้างด้วยเกลือน้ำส้ม หรือน้ำมะนาวก็ได้นะครับอาหารทะเลตัดออกไปตัดความคาวเข้าออกไป ตามด้วยการเฟรมไวน์นะครับเปิดไฟแรงๆเลยนะครับ เฟรมไวน์ขาวนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญ จริงๆไฟลุกให้เห็นไหมไม่มี ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เคี่ยวไวน์กับ เคี่ยวไวน์กับเนื้อสัตว์ไปก่อนนะครับให้เขาหอมให้เขาให้ไวน์เขางวดลง ให้ไวน์เขามีความหอมและไวน์งวดลงแล้วค่อยมี step ต่อไปครับคอยดู ทีนี้ก็ตามด้วยครีมนะครับครีม ตามด้วยน้ำสต๊อกครับใส่ไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ตุ๋นไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับรอให้เขางวดให้ครีมออกมา นวลๆครีมก็จะแตกเหมือนกับแตก แตกมันเหมือนกะทิบ้านเราเนี่ยครับ ก็จะเกาะเป็นครีมขึ้นมานิดนึงครับตัวนั้นนะครับ เติมเส้นได้เลยนะครับเติมเส้นสปาเกตตี้ได้เลย นี่ก็ได้ประมาณสัก สาม portion นะครับสามจานได้นะครับ ตามด้วยซอสมะเขือเทศที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็ใส่ลงไป เขาจึงได้เรียกว่า Seacfood Spaghetti Marinara นะคือความหมายมันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีสามตัวอยู่ในเมนูเดียวกัน ใส่ไปสักสามช้อนพอนะครับ ทีนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันนะครับ ถ้ามี หอยแมลงภู่ก็ได้ก็ใส่ได้นะครับมันอยู่ในโซนอาหารแบบนี้ครับ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆติดเปลือกเราลวกเอาแค่เปลือกฝาเดียวพอ นะก็ใส่ได้ถ้าเราทำขายทำกินก็ได้นะครับใส่ไป นี่คือหน้าตา garlic bread ที่เราทำกันเมื่อกี้นี้นะครับ ที่มีส่วนผสมที่เราแนะนำไปก็คือกระเทียม chop ออริกาโน parsley chop แล้วก็พริกไทยนิดนึงนะครับถ้ามีปาปริก้าก็ใส่ปาปริก้าได้อันนี้ผมจะ special ให้ดูนะครับในแนวของมาทางอเมริกันนิดนึงนะครับถ้าเป็นอิตาเลียนก็คือจบแค่นี้นะครับเป็น garlic bread แต่ถ้าเป็นแนวอเมริกันเนี่ยเขาจะจะ double cheese ได้นะครับ เพื่อให้หน้าตาและก็ความอร่อยมันจะเพิ่มขึ้นในตรงนี้นะครับ เขาจะเบิ้ลเขาจะเบิ้ลหน้าตา ที่ผมทำกันอยู่ ถ้าเป็นโซนมาทางอเมริกา ก็จะออกเป็นแนวๆประมาณแต่งด้วยหน้าด้วยชีส ก็จะมีความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำให้ลูกให้หลานทานดูนะครับติดใจแน่นอนครับ ทีนี้เราก็ไป melt ชีส ถ้ามีเตากระแตงซาลาแมนเดอร์เราก็ใส่แบบนั้นก็ได้นะครับถ้าไม่มีก็ใส่เตาอบหรือไมโครเวฟได้หมดแล้วครับหนึ่งนาทีนะครับเอาแค่เนยเนย melt เนยละลายเนย melt พอนะครับ แค่หนึ่งนาทีนะครับ ปรุงได้ที่เคี่ยวเขานิดนึงก็หน้าตาก็ออกจะประมาณนี้นะครับปรุงรสเกลือพริกไทยเรียบร้อยเติมน้ำมัน olive oil นิดนึงนะครับทีนี้เราก็จะสาธิตในการลงจานให้ดูนะครับ ใส่ชีสพาร์เมซานลงไปเลยนะครับใส่ชีสไป คนๆให้เข้าเข้ากัน ทีนี้เราก็จะลงจานให้ดูนะครับ herb ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ รวมทั้ง โหระพานะครับใส่ลงไปนะครับพาสลีย์โหระพา ภาษาฝรั่งก็เรียก basil นะครับ basil บ้านเขาจะใบใหญ่ๆหน่อยนะครับจะไม่เล็กเหมือนเรา อ่ามันจะ อร่อยหอมเลยครับตัวนี้ชวนให้ทาน ในการลงจาน Garlic bread เมื่อเนยเรา melt เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอเลยนะครับ จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ครับ อร่อยมาก ดูหน้าตา กินเล่นเลยกินแทนข้าวได้นะครับ กินเล่นๆ เป็น snack อย่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ ซีฟู้ดใส่หน่อย กุ้ง หมึกใส่หน่อย โชว์ เห็น โอเค ประมาณนี้แหละ ทีนี้เราก็จะเหยาะซอสไปนิดนึงนะครับ เพื่อหน้าตาของเขา ตามด้วย การตกแต่งก็คือยอดเบซิลนะครับก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสียบไปประมาณนี้นะครับ ให้เขาสวยงาม ตามด้วยเสียบด้วย garlic bread ใส่สายจานเขาลงไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ช่วงท้ายของเมนู ซีฟู้ดสปาเกตตี้มารินาร่าหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ลองทำทานดูนะครับ ถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อทำแล้วมีรสชาติแบบไหนก็เข้ามาคอมเมนต์ในท้ายคลิป ในช่อง YouTube ของช่องเชฟต๋อมนะครับ ถ้าท่านคิดว่าดีหรือชอบทำให้ลูกให้หลานทานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าดูช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ จะสรรหาสิ่งดีๆมาทำให้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ จากช่องเชฟต๋อมครับ